เปิดคำทำนายหมอปลาย เตือนระวังดวงเดือนตุลาคมไฟลุก หมอปลายพลายกระซิบเปิดคำทำนายรายการแฉล่าสุด ถามว่าเห็นว่าน้ำเยอะถึงเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วจะดีขึ้น ต้นปีหน้าก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง ต้องระวังต้องเก็บของพอสมควร แล้วมีเรื่องเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวๆเกือบอีสาน ถามว่าเรื่องตำรวจก็ร้อน แล้วยังเรื่องเด็กอายุ 14 อีก เห็นบอกเดือนตุลาเป็นเดือนที่แรงมาก หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ อย่างที่บอกตั้งแต่บวชปีนี้ก็คือกระต่ายไฟ จะมีแต่เรื่องของไฟ การยิงมีควันมีอะไรปะทุ จะมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเครียด ให้ตกใจพอสมควร แต่เดือนตุลาที่เหลือต้องไหว้พระราหูให้ดี เพราะเกี่ยวกับผลเรื่องน้ำ เรื่องการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากิน ดวงเมืองดวงประเทศ พระราหูเข้ามาครั้งนี้ การจัดการจะมีปัญหา เรื่องคนมีสีก็มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวจะเจอเรื่องคนใส่ฟอร์มสีส้ม จะมาแรงร้อนๆอีก พระเฉาๆมาแรงอีก พฤศจิกาหนักกว่าเดิมเรื่องพระ ราหูย้ายครั้งใหญ่จะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านก็เมตตา คนที่ชอบมูก็จะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม วันที่ 17 ตุลาคม 10:30 น.ย้ายครั้งนี้ไม่ธรรมดา มีสุริยุปราคาด้วย ใช่ ทุกราศีโดนหมด ยิ่งไหว้ก็ยิ่งดี ยิ่งมูทางฮินดูจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์โดยเฉพาะบทยอดพระกัน กับบทกรณียเมตตาสูตร คนที่มูอยู่แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น เหมือนยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่น ท่านยมบอก ปูนที่กั้นน้ำจะแตกตอนไหน หมอปลายตอบว่าประมาณไม่เกินวันที่ 20 ตุลาคมนี้ เห็นบอกว่าจะมีเหมือนกับภูเขาไฟของเราไม่ค่อยจะเห็นมี หมอปลายกล่าวว่าเป็นภูเขาไฟที่ไม่ได้แอคทีฟมานาน แต่จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่าเป็นน้ำแล้วลดลงมา น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าวขยับหนักๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะการขยับตัวครั้งนี้จะกระทบยาว ปีที่ 3 เอฟเฟกต์ตัวนั้นจะย้อนกลับมาทำลายน้ำทั้งแผ่นดิน การแตกแยกต่างๆ ถามว่าไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาจะเกิดอะไรขึ้น หมอปลายกล่าวว่าก่อนปีใหม่เรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องเทพจะมาช่วยมนุษย์มากกว่าเดิม สำหรับคนที่ทำบุญสะสมไว้ และคนที่ขอท่านอย่างถูกวิธี จะรอดจากสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น ไฟไหม้ในสถานที่คนเยอะๆ การเกิดเหตุในแหล่งรวมคน แหล่งชุมชน แล้วก็มีการแตกตื่นกระจัดกระจายกัน ยังเห็นภาพแบบนี้ แต่ขอให้เบาลงในช่วงพฤศจิกา ช่วงเดือนธันวาโรคระบาดจะกลับเข้ามา ทำให้การท่องเที่ยวมีปัญหาระวังให้ดี จะมาในช่วงนี้ถึงเดือนมีนาคมปีหน้า ต้องป้องกันทุกวิถีทางการแพทย์ก็จำเป็นมาก เมื่อถามว่ามีอะไรจะเตือนอีก หมอปลายตอบว่าห้ามออกจากงาน รักษางานของตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด อย่าคิดว่าจะรีบปลดเกษียณ อย่าเพิ่งเสี่ยง เพราะจะมีคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนเยอะกว่าเดิม แล้วเราก็จะตกงานกัน มีอะไรจะพูดอีกที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม หมอปลายตอบว่าตุลานี้รอบที่1มีปะทุมีไฟมาอีกรอบ ระวังไฟปะทุ แต่คิดว่าเป็นบริเวณปริมณฑลไม่น่าจะเป็นที่กลางกรุงเทพ